สวัสดีครับผมธงไทยออนทัวร์ครับ วันนี้มาอยู่สวนป่าหน้าบ้านครับผม วันนี้มาทำอะไรนะคือมา มาดูต้นเพกาผมหรือลิ้นฟ้าผม คือที่ปลูกไว้เมื่อก่อน อันนี้ต้นเล็กครับผมที่ปลูกไว้ที่สวนเมื่อก่อนสี่ห้าปีนี่ ต้นสูงมากครับผม แต่ว่ามันไม่มีลูกครับ เนี่ยก็จะฟันทิ้งนะครับบอก ดีพ่อบอกว่า ไม่มีลูกกินใบก็แทนก็ได้ครับใบก็กินได้ผมผมก็เลยจะลองเอาใบไปทานดูแล้วผม ใบลิ้นฟ้าผมผมจะเอาใบสักใบหนึ่ง อ๋อใบนี้นะครับใบที่ยื่น โอ้มีแต่ใบใหญ่ๆ เดี๋ยวเราไปสักนิดนึงครับผม นี่ครับลองไปสักนิดนึง ได้แล้วครับผม ครับผมตอนนี้มาอยู่ในครัวแล้วครับผมนะ เตรียมเนื้อหมูครับผมมีเสียงแต๊กข้าวสุกแล้วครับแต่ยังไม่ทานกับข้าว เนื้อหมูครับเดี๋ยวต้องหั่นต้องสับครับผม เออมีพริกมีหอมแดงหอมขาวครับผม อืมตะไคร้ใบมะกรูดครับผม แล้วต้นหอมอันนี้พระเอกเราครับผมนี่ใบเพกาครับผม ใบลิ้นฟ้าเดี๋ยวจะกิน กิน กับกับ น้ำพริกหมูสับครับผม แต่ที่ต้องเอาไปย่างก็มีพวกพริกกระเทียมหอมขาวหอมแดงตะไคร้ผมต้องเอาไปย่างครับผม นี่ย่างแป๊บหนึ่งแล้วก็มา ตำครับผมครับผมเดี๋ยวให้ผมมี ต้องไปย่างก่อนครับเดี๋ยวเราสับหมูด้วยโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันครับผม ดูไปเรื่อยครับชมไปเรื่อยครับผม ครับนี่หลังจาก พริกครับผมหอมขาวหอมแดงตะไคร้เรา ย่างเสร็จแล้วผมแล้วก็หั่นหั่นก่อนก่อนจะโขลกครับผมมันจะโขลกง่ายครับผม จากนั้นเราโขลกเสร็จแล้วก็เราจะนำเนื้อหมูไปรวนก่อนนะครับผมรวนกระทะก่อน รวนด้วยน้ำนะครับผมไม่ต้องใส่น้ำมันใช้รวนด้วยน้ำนะครับ รวนด้วยน้ำแล้วก็ใส่พริกทีหลังครับผมใส่ ใส่เครื่องพริกทีหลัง เครื่องปรุงไม่มีอะไรครับผมมีน้ำปลากับชูรสสองอย่างพอครับน้ำปลากับชูรสครับผมง่ายๆครับผม เห็นไหมครับนี่เมื่อกี้ก็ ตอนที่ย่างพริกอะไรก็ใบ เพกาหรือใบลิ้นฟ้าแล้วก็เสร็จแล้วครับผมนี่ รวนด้วยความร้อน <laughs> นาบด้วยความร้อนครับผม ทำแค่นี้ก่อนครับยังไม่ทำเยอะครับกลัวไม่รู้รสชาติเป็นไงครับผมยังไม่รู้ครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวดูไปเลยครับผมครับผมเรารวนหมูเลยครับตอนนี้รวนหมูใส่น้ำนิดนึง รวนหมูเลยครับผม รวนจนน้ำแห้งก็พอดีเลยครับหมูก็สุกพอดี เดี๋ยวตอนใกล้สุกแล้วก็ใส่น้ำปลาไปนะครับผม หรือใส่ก่อนก็ได้เพราะว่า ใส่น้ำปลาหมูจะนิ่มครับผม ถ้าใส่เกลือมันจะแข็งนะครับผมใส่ใส่น้ำปลาหมูจะนิ่มมากเลยนะครับผม นี่นะครับผมรวนหมูเรื่อยครับผม ครับผมจากนั้นใกล้สุกแล้วก็ใส่พริกเลยครับผมพริกเราตำเมื่อกี้ ใส่ไปครับผมแล้วคนให้ทั่วๆนะครับผม แต่ถ้ามันแห้งไปก็เติมน้ำไปนิดนึงนะครับผม น้ำที่เอามาล้างครกครับน้ำล้างครกเลยครับผม น้ำล้างครกนี่อร่อยครับผมสุดยอดเลยครับ แล้วก็เติมชูรสกับน้ำน้ำน้ำปลาเราเติมเมื่อกี้แล้วครับผมน้ำน้ำปลาไม่ต้องใส่ ใส่ชูรสอย่างเดียวก็พอครับผม แล้วก็ใส่ต้นหอม ใส่ต้นหอมกับใน ใบใบมะกรูดครับผมโอเคนะครับใบมะกรูดถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่ได้ครับผมแต่ผมก็ลองใส่ดูมันก็อร่อยดีหอมเลยครับผมโอเคครับผมจะเจอบนโต๊ะอาหารครับครับผมสวัสดีครับ ครับผมสุกแล้วครับผม น้ำพริกหมูสับของผมครับผม นี่พริกหมูสับหน้าเป็นแบบนี้ครับผมอืมหน้าตาเป็นแบบนี้ ใส่ใบมะกรูดด้วยนะครับเมื่อกี้ ใส่ใบมะกรูดแล้วก็มีตะไคร้เผา พริกกระเทียมหอมแดงเผาครับผม อืมแล้วก็มี พระเอกของเราครับผมนี่ใบเพกาหรือว่าใบลิ้นฟ้าครับผม มาลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง ครับไม่มีลูกเรากินใบแทนครับผม ไม่มีลูกเรากินเรากินใบแทนแล้วก็มีอีกอย่างครับผมใบ เล็บคุดครับผมนี่เล็บคุดกินได้ครับผมเป็นยาครับผม ยาบำรุง ผมเวลาไอ้ สมัยก่อนนี่คนทางเหนือเขาเจ็บหัวหรืออะไรเขาจะเอารากรากของเล็บคุดเนี่ยผมไปฝนฝนแล้วดื่มน้ำ ดื่มน้ำรากเล็บคุดครับผม แก้เจ็บหัวหรือว่าเป็น หรือว่าเป็นผู้หญิงครับผม ลองชิมดูก่อนครับผมชิมดูก่อน ชิมดูน้ำพริกเราว่าอร่อยไหมครับผม ใส่ข้าวนิดนึงนะพอเผ็ดครับผม น้ำพริก กินกับข้าวสวยครับอร่อยอร่อยใส่น้ำนิดนึงเมื่อกี้ อืม อร่อยครับผม แล้วสูตรนี้ไม่ค่อยมีใครทำครับ ส่วนมากเขาเขาจะทำพริกกระเทียมเขาจะไม่เผาแต่ผมนี่จะจะย่างก่อนนะผมจะมีกลิ่นหอมใส่ตะไคร้ด้วย บางคนเขาไม่ใส่ครับสูตรใครสูตรมันครับผมผมใส่ตะไคร้จะหอมเป็นมะกรูด โอเคนะสุดยอดเลยเดี๋ยวชิมใบนี้ก่อน ใบ เพกาครับผม ลองชิมดูก่อนครับเนาะ กินได้ป่ะไม่รู้ผมไม่เป็นไรครับผมนะผลกินได้ใบก็กินได้ครับผม ใบเพกา กินกับน้ำพริกหมูครับผม ใช้ได้ครับผมอร่อย เดี๋ยวลองอีกใบนึงครับผม ขมนิดๆครับขมนิดๆผมไม่ขมมาก ไม่ขมเหมือนฝักครับผมฝักจะขมกว่าเยอะ ไม่ขมนิดๆครับ อืม เข้าท่าครับผมขมนิดๆขมพอดีพอดีครับผม อืมใช้ได้ครับผม อืม รู้แล้วครับสบายแล้วตอนนี้ ไม่มีฝักเรากินใบแทนครับผมนี่ โอ้ใช้ได้ครับผมขมนิดๆอร่อยเลย นี่ กินอย่างนี้เลยครับผม อืม เข้าท่าครับเจ๋งๆยิ่งเป็นเตาถ่านนี่ดีครับเตาถ่านนี้เราใช้ เตาถ่านเราไปลนเตาถ่านเนี่ย จะหอมกว่านี้ครับผม จะหอมน่าน่าทานกว่านี้ครับผม อืมอร่อย ส่วนอันนี้ก็สดๆเลยครับผมอันนี้ไม่ต้องไปหน้าน้ำไฟอะไรคือสดๆเลยครับผม เล็บปูนี่กินสดๆเลย สดๆเลยครับเป็นยาบำรุงครับผม บำรุงหัวใจทำให้หัวใจเบิกบาน กินแล้วอิ่มท้องด้วย อืม อืมอร่อยครับใช้ได้ นี่ครับผมแนะนำได้ครับผมกินแล้วเป็นยา กินแล้วร่าเริงแจ่มใสครับผม ไหนนะครับผมคลิปธงไทยออนทัวร์วันนี้ก็ มาแนะนำ น้ำพริกหมูสับครับผมโอเคนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับผมสวัสดีครับ